ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ผัดเครื่องในไก่แบบใดให้มันแซ่บ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮ็ดกันเลยครับผม มื้อนี้ครับผม วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดกระเพราเครื่องในไก่ครับผม ไข่ดาวครับพี่น้อง เมนูแซ่บๆ ซี้ดซ้าดอีกตามเคยครับผม เดี๋ยวไปเริ่มการเฮ็ดกันเลยครับผม เริ่มจากตำพริกกระเทียมครับ นำพริกกระเทียมไปผัดให้หอมๆ เลยครับผม ผัดให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาไปแปดบ้านเก้าบ้านเลยพี่น้อง นี่ครับ ผัดได้ประมาณนี้ก็เอาเครื่องในไก่เฮาลงไปครับผม จะเป็นเครื่องในไก่ผสมกับเนื้อไก่เด้อครับมื้อนี้ครับผม เอาลงไปผัด ใส่กับพริกเฮาเมื่อกี้ที่ผัดไปเมื่อกี้นี่ครับผม โคเล่ โคเล่ โคเล่ให้เข้ากันครับผม ผัดไปเรื่อยๆ จนเครื่องในไก่เฮาสุกพุ้นละครับพี่น้อง นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆ มันก็จะมีน้ำออกมาครับ น้ำจากเนื้อไก่ครับผม น้ำออกมาแล้ว นี่ เครื่องในไก่เฮาสุกแล้วก็ปรุงเครื่องเลยครับพี่น้อง ซอสหอยครับผม ซอสหอยล้างครัวครับมื้อนี้ครับผม ซีอิ๊วขาวครับพี่น้อง ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ เฮ็ดกระทะใหญ่ครับมื้อนี้ครับ กินหลายคนครับมื้อนี้ ตามด้วยผงปรุงรสครับผม ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ลงไป น้ำตาลตัดเค็มจักหน้อยหนึ่งครับผม ตบท้ายด้วยน้ำปลาครับ ครบสูตรแล้วพี่น้อง ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับผม เพิ่มความหอม เพิ่มความหวานครับพี่น้อง โคเล่ โคเล่ ส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากันครับผม ซิมรสชาติเบิ่งครับผมพี่น้อง รสชาติผมซิมเบิ่งแล้วครับ ใส่ได้แล้วครับนี่ครับผม ปิดท้ายด้วยใบกระเพราเผ็ดๆ หอมๆ จวดๆ เลยพี่น้อง ใส่ไปสวนหนึ่งเลยครับผม ใบกระเพรานี่ครับผม โคเล่ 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 ปิดท้ายครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับนี่ ผัดกระเพราเครื่องในไก่แซ่บๆ นัวๆ ครับผม นี่ เบิ่งสีสันครับผม หน้าตา ราดข้าวสวยร้อนๆ นี่ก็สุดจัดเลยพี่น้อง ผัดกะเพราที่ขาดบ่ได้ก็คือต้องมีไข่ดาวครับ มีไข่ดาวโปะหน้าลงไปนำนี่ พริกน้ำปลาพร้อมครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ร้อนๆ จากเตาครับผม น้ำเดือดปุดๆๆๆ เลยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง มา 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 มาจวดจาดนำกันครับผม แซ่บๆ ครับ